รถคันนี้นะครับออกมาใหม่ๆเนี่ยมาก็เกือบ1.2 ล้านแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมตั้งใจนะฮะอยากจะลดราคาให้ลูกค้าจริงๆเลยงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะลดอะไรให้บ้างแล้วราคาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกับรถคันสวยๆคันนี้ สวัสดีครับมาพบกับวิรันอีกแล้วนะครับเราจะมา present รถคันใหม่ของเรานะครับเป็นสีแดงฉ่ำมากๆนะฮะเป็น Apple Red นะครับ ปี 03 ซึ่งคันนี้เนี่ยเราจัดมาให้แบบเต็มๆเลยฮะทั้งความสวยงามทั้งความพร้อมแล้วก็ความเนียบที่เราคงความเดิมอยู่นะครับในวันนี้ผมจะมา present ในรูปแบบใหม่ให้ทุกๆท่านได้รับชมกันเรามาดูกันว่าสีเนี่ยเป็นยังไงตัวสีเองเนี่ยมาดูใกล้ๆหน่อยฮะเนี่ยครับจะเห็นเลยว่ามันฉ่ำมากเงางามนะครับเนียนมาก แต่แค่นี้ยังพิเศษไม่พอเพราะว่าเราเองได้ทำให้รถคันนี้เป็น monotone นะครับ monotone ยังไงมาดูกันนะฮะตัวกันชนเองทุกอย่างเนี่ยที่เป็นขอบต่างๆที่เคยเป็นสีดำเนี่ยเราทำเป็นสีแดงหมดเลยนะฮะทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ดูแล้วใหม่เอี่ยมแล้วก็เป็นรถที่ทันสมัยมากๆนะครับวันนี้ผมก็จะลดให้ในเรื่องของสีเนี่ยไปอีก 200,000 บาทเลยนะครับไม่พอต้องมาดูต่อเลยครับผมสำหรับคันนี้นะครับล้อเนี่ยเป็นล้อลาย standard นะครับแต่ทางเราไม่ชอบคำว่า standard เลยฮะมันต้องพิเศษฮะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยได้ปัดเงาแล้วมาดูใกล้ๆนิดนึงฮะเนี่ยครับความเงานะครับความดำของมันเนี่ยทำให้รถดูใหม่เอี่ยมเหมือนออกมาจากโรงงานใหม่จริงๆฮะ ไม่เชื่อลองดูใกล้ๆหน่อยฮะโอ้โหนั่นแหละครับมันชัดไปแล้วครับมันชัดไปแล้วโอเคครับผม <laughs> ยางเองเนี่ยก็เป็นยางไซส์205 70 15นะครับผมก็เลยมองว่าล้อเนี่ย ไหนๆก็มี4วงเนี่ยผมก็ต้องลดให้4เท่านะครับเพราะฉะนั้นเอาไปเลยฮะวงละแสนครับผม พูดถึงล้อ4วงแล้วขาดวงอีกวงหนึ่งไม่ได้ครับคือวงหลังนั่นเองนะครับเป็นวงที่5และสำคัญมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ CRV เนี่ยเสน่ห์นะครับของ G2 จริงๆอยู่ที่ล้อหลังเลยครับความเป็นออฟโรดอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่คือกระจกหลังนะฮะเอาไว้ดูนะครับเวลาเราถอยหลังแล้วถ้ามองไม่เห็นเนี่ยก็ชนได้นะครับไม่เป็นไรฮะเรามีทั้งกระจกมีทั้งล้อหลังปลอดภัยแน่นอนฮะแต่มีเสริมให้ครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วย อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อทั้งหมดนี้ฮะเอาไปเลยครับ 200,000 บาท มาต่อกันเลยนะครับที่ด้านในนะฮะด้านในเนี่ยกว้างขวางมากเลยนะฮะนี่แทบจะนอนข้างในได้เลยนะครับแล้วก็วางของได้เต็มไปหมดเลยนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเราได้ปูผ้าปูดำแล้วเป็นยางพิเศษนะครับคุณภาพล้วนๆนะครับกันลื่นกันของตกนะฮะทุกอย่างก็คือเราคิดมาให้แล้วนะครับอุปกรณ์เนี่ยครบเครื่องเลยครับผมมีทั้งแม่แรงนะครับมีทั้งประแจเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ พอเปิดประตูมาปุ๊บต้องชมเลยครับว่าสวยกริบมากนะครับ มันเดิมจริงๆนะฮะตั้งแต่คอนโซลกลางแล้วเนี่ยมีความเดิมตั้งแต่วิทยุแล้วฮะยันกรอบที่มันหุ้มอยู่นะฮะพร้อมกับกรอบแอร์เนี่ยเดิมไม่มีรอยเลยนะฮะสวยงามเงางามดูใกล้ๆได้เลยนะครับ หัวเกียร์เองก็ยังเหมือนเดิมนะฮะไม่มีการผุพังหรือมีการรอยขีดข่วนอะไรทั้งนั้นนะฮะสวยงามจริงๆนะฮะมาดูกันต่อครับที่เบาะหนังนะครับ ตั้งแต่ได้นะครับ นี่ ได้กับ texture หนังเนียบแน่นอนฮะงานเราเก็บให้เนียบจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวองค์ประกอบอย่างอื่นเนี่ยอย่างเก๊ะต่างๆนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่มีผุพังไม่มีแตกหักนะครับใช้ได้หมดเลยครับผม ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ ไฟเฟย เพดานใช้ได้ครบจริงๆฮะมาพูดกันต่อนะครับ ก็คือเวลาเราถอยหลังเนี่ยถ้าหันกลับไปดูนะครับ เราจะเห็นว่ากระจกเนี่ยส่องให้เห็นถึงล้อหลังแล้วนะฮะจะได้กะระยะถูกนะครับเวลาเราถอยหลัง แต่ เผอิญนะครับ เราเป็นวัยรุ่นนะฮะเราต้องการความเรียบง่ายกับความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นรถคันนี้มีแล้วครับ คือเซ็นเซอร์ถอยหลังนั่นเอง เวลาถอยหลัง จะมีเสียงเตือนอย่างนี้นะครับ พอดีผมเอาเก้าอี้ไปวางใกล้ๆนะฮะมันก็จะเตือนแล้วว่าจะชนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานได้แน่นอนนะครับ เราได้ test ให้เรียบร้อยแล้ว แอร์ก็เย็นนะครับ
I'm a believer, my heart is flesh.
วิทยุก็ใช้ได้นะครับ ไฟเฟยใช้ได้หมดสาธิตหมดแล้วนะครับ ผมว่านะฮะเอ๊ะเมื่อกี้เราลดกันไปเท่าไหร่แล้วนะอ๋อล้อเล่นครับล้อเล่นก็ต้องลดเพิ่มอีกนะฮะตอนนี้ผมลดให้อีกเลย เอาไป 200,000 เลยแล้วกันครับผม โอเคครับ มาดูกันต่อที่หัวใจของรถยนต์นะครับ นั่นคือเครื่องนั่นเองนะฮะสำหรับคันแดงปี 2003 คันนี้นะครับ เครื่องเนี่ยจะเป็น 2.0 นะฮะ เป็นเครื่อง iVTEC ตั้งแต่คานนะครับ สติกเกอร์ครบฮะ ฝั่งนู้นฮะ อยู่ไหมครับ ครบนะครับ แต่ที่สำคัญครับ มาดูตรงนี้ครับ พิเศษมากๆ นี่ครับผม สติกเกอร์บาร์โค้ดตัวถังรถยนต์นะฮะ เลขอะไรตรงหมดนะครับ แต่บาร์โค้ดยังอยู่ แปลว่า เดิมโคตรๆนะครับ ทุกอย่างเพียบพร้อมก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยมาลองรถนะฮะ ต้องมาลองจริงๆครับ เพราะคันนี้สวยมากๆ โอเคครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องลดราคาให้แล้วนะฮะ แต่ผมลดเนี่ยลดให้เยอะจริงๆนะฮะ ลดมามีแต่แสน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 ผมขอนะครับ ลดรอบสุดท้ายเนี่ย เอาไปอีก 31,000 บาทนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ แต่แตน 179,000 บาทครับผม ผม recap ให้นะฮะ 2003 นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ เป็นสีแดงแล้วก็ทุกอย่างเดิมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นออกมาใหม่ๆเนี่ย1,200,000 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆครับกับรถสภาพแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าลูกค้าเนี่ยมีเวลาก็ติดต่อเข้ามานะครับ รีบมาดูได้เลยนะครับ เพราะรถแบบนี้บางทียังไม่ทันถ่ายคลิปเลยครับ ก็ไปแล้วนะครับ ก็อยากให้มาทดลองด้วยตัวเองนะครับ อยากมาเชิญชมด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มาจับดูสตาร์ทรถฟังเสียงเขานะฮะได้ลองชิมก็จะรู้ว่าอร่อยสวย taste เนี่ย ตรงกับจริตมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับที่จะกด subscribe กดไลค์ให้กับวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากติดตามเพราะเราจะมีรถใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ แต่สวยๆเนี่ยหายากจริงๆนะครับ ทางเราเองเนี่ยได้เปิดเว็บไซต์ใหม่แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองเข้าไปเปิดดูนะครับ เพราะเราจะมี selection รถใหม่นะครับ มีล้อใหม่ให้มาดู แล้วก็มีข่าวสารเต็มไปหมดเลยนะครับ พร้อมกับวิดีโอ YouTube มากมายนะครับ ก็อยากให้ติดตามแล้วก็มาเจอกันนะครับ อยากให้มาเจอกันมากๆ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก แล้วก็สวัสดีครับผม